สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่ใหญ่ใหม่นะคะ เจ โอ วัน Official นะคะ เปิดประตูไว้กัน เว้าแล้วมันก้องนะคะ แล้วนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันอันนี้ขาตั้งกล้อง <laughs> อันนี้เอาไว้ดัน ดันกล้อง เสียละเขาเฮ็ดเองเนาะ อีกสิบห้านาทีจัง จังอีได้ ไปทำงาน ไปเวลาเฮ็ดงานสิได้อาบน้ำเด้ แบบนี้ นี่ โอ๊ยขันตก อันสิเห็นว่ามีอันนี่แม่นบ่อยู่ในอยู่ในห้องน้ำ โอ้ยหม้องนี้บ่บ่อยู่ใต้ ตะกร้าเอาจักหน่อยกัน ว่าว่าเป็นหยังจังมีหินเนาะ มีหินอยู่ในห้องน้ำ แม่ใหญ่ใหม่เอามานวดเท้าค่ะ บัดทีนี้พอมาเป็นอันวิถียูทูบเบอร์แล้ว ว่าสิย้ายต้นไม้ต้นนี้อันดอกไม้นี่แหม ดอกไม้ไปไว้อัน ไปเป็น background ในการอัน เวทีไลฟ์สดเด้บัดนี้ไลฟ์สดอัดคลิป เดี๋ยวสิ เอาออกไปอัน มันสิได้ประดับสวยงามเวลาเฮาไลฟ์สดแหม จะว่าดีบ่พี่น้อง เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจะอาบน้ำฟ้าวไปเฮ็ดงานก่อนค่ะ ใหม่ค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ฝากด้วยค่ะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานี้นะคะ ยินดีต้อนรับ เจ โอ ทู นะคะ ที่ เพิ่นรับห้าสิบคนนึงเด้อจ้ะรีบๆสมัครได้ที่เพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ห้าสิบ คนเท่านั้นนะคะ ที่มหาลัยขอนแก่นนะคะห้องห้อง สุนทรอารยาตึกตึกนะคะ อันเรียนห้องแอร์วิทยากรบ่มีกักวีซ่ามีหยังสอนเบิดเลยเกี่ยวกับโซเชียลเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ยินดีต้อนรับ เจ โอ ทู ยี่สิบสี่ สิงหานี้นะคะ สวัสดีค่ะ